หมูกรอบข่อยใกล้สิได้แล้วพี่น้อง แต่ว่ามันจะแตก มันจะแตกโพเพโพเพเขาต้องระวังด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ต้องระวังนะคะ ชิ้นใหญ่มาก มันบ่ถ่วมน้ำมันพี่น้องเราต้อง พลิกแพลงเอาค่ะ น้ำมันมันหน่อยก็ต้องตะแคงเอานะคะ นอนตะแคงเอา ก่อนเขาสิพลิกนี่เขาต้องปิดแก๊สก่อนนะพี่น้องอย่ามันแตกใส่ นี่เราก็เปิดแก๊สใหม่นะคะ เปิดค่อยๆค่ะ ไฟอ่อนๆนี่ หมูกรอบของเรานะคะใกล้จะได้แล้ว เปิดไฟอ่อนๆพี่น้องอย่าเปิดไฟแห้ง ไม่งั้นมันจะแตกใส่ นี่นะคะ เราต้องปิดฝาไว้นำเด้อพี่น้องเป็นฝามันจะแตกกระจัดกระจายน้ำมันฟงกระเด็นกระดอนเต็มพื้นเลยล่ะ ก็ต้องปิดฝาด้วย